วันนี้เราอยู่ที่ร้านผักขมที่เขาหลัก สั่งมาเป็นผัดพริกเกลือพิเศษ เป็นกุ้งมังกร นี่กุ้งมังกร ตัวขนาดประมาณเกือบช้อนหนึ่ง นอกจากกุ้งมังกรแล้วก็ยังมีปู มีหอย มีปลาหมึก มีปลา แล้วก็มี นี่เป็นน้องกุ้ง จานนี้ 600 บาท พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนอันนี้ ข้าวผัดสับปะรด 140 บาท
แต่ว่าแบ่งไปแล้ว
แบ่งไปแล้วนิดหน่อย มาจานใหญ่ๆ เลย จานใหญ่จริงๆ เลย